สวัสดีครับพวกผมนาย The Oking VZ อีกแล้ว วันนี้จะมาฆ่าอะไรวะ
Wither Boss
มันจะฆ่า Wither Boss ไปลองฆ่ากัน
ก็เตรียมของเรียบร้อยเดี๋ยวก็นี่อะไรวะซะ
เชือก
กดอันนี้ไปเออ
สองหนึ่ง
อย่าเพิ่ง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 
หัวมันต้องตรงใช่ไหม
เออแม่งต้องตรงต้องตรงอันนึงเดี๋ยวทำให้เดี๋ยวเพิ่งแค่วางอันนี้ก่อน enchant ให้มันก่อน
โอ้เยี่ยมแม่ง เอ้ยแม่งฟันทีเดียวจะเดียวถึงสองตัว
โอเคทีนี้ก็เรียบร้อย โอเค
ร่างกายแม่งแตก
สาม
โคตรบ้า
สองกดเลยไหม
แก้วเนี่ยเนาะ
หนึ่งโอ้โหเธอ
แก้ว
Wither Boss เหรอ
โอ้
เอ้ยอย่าตีมันตัวเราจะกระเด็นหรือเปล่าวะไม่เอาแผนของเขามันมาแล้ว
โอ้เชี่ย
ไหนอะ
Wither Boss
เนี่ย Wither Boss
โจมตีมันครับเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออสออสเลี้ยวเลี้ยวไข่
อุ้ยอุ้ย
เอามัน bug มัน bug
เอ็งถ่ายคลิปอยู่เหรอ
เออเอ้ย
โคตรฮาไอตัว
มันไปไหนของมันวะ เอ้า
เอ็งถ่ายคลิปอยู่เหรอ
ไอ้ซ่ามันไปไหนอ่ะ ไม่เห็น
เอ็งถ่ายคลิปอยู่เหรอ
อุ้ยเชี่ยโคตรมืดเลย วางเขาก่อน
เอ้ยเอ็งถ่ายคลิปอยู่เหรอ
เฮ้ยเธออุ้ยเอามันลงไปข้างล่างเหรอ
เออลงไปข้างล่างเองก็ทอดไป
เอาไอ้เชื่อ Ender
นโพอยู่นี่
เดี๋ยวเลย
เออไปไปเลยเองอะ
ต้องตีครับหายไปแล้ว
แบบเนี้ยหลบแล้วก็กระโดดยิงอ่ะ
เธออยู่ไหนเนี่ยไอ้ซ่าอย่าหนีกู มันลงไปข้างล่างอีกเลยใช่ไหม
เออข้างล่าง
เนี่ย
เวลาตีมันจะทะลุไงเรามองเห็นแน่ห้ามมันเรื่องมันกลาง
ขโมยอาวุธของข้าจะโดนแบบนี้
เห็นแล้ว
เฮ้ยดูเหรียญดูเหรียญ
นี่เรามองเห็นมัน
จะระเบิดใช่ไหมเนี่ย
เออมันใกล้ระเบิดแล้ว
มันจะหนีแล้วเหรอ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเขามีวิธีที่ฆ่ามันอีก
ทำไมวะ
เองเธอทำอย่างนี้ เรามองเห็นมันอยู่แล้ว
เอ่ม
ก็รู้ว่ามึงต้องตาย
มาหนึ่ง
ลูกกระสุน
เหี้ย TNT เลย
จบ
มองไม่เห็นว่ะ
วางวาง
วางมั่วๆไปเลย
เย่ในที่สุดก็มาจ้ะลาก่อนลาโอ้ยอุ้ย
เฮ้ยวางระเบิดดิ
ไม่ตอนนี้ครับ
วางเยอะๆเลย เอ็งจุดเลย จุดทีเดียว เออ จุดทีเดียว ไม่ต้องไปจุดจุดเยอะ แม่งมันจะทำลาย
เอ้ย
เนี่ยเนี่ยมันจะตายแล้วเอ็งเห็นแสง
อุ้ยอุ้ย ไอ wither
ไม่ตาย
ลาก่อนนะ wither ว้ายให้หายใจไปด้วยที TNT wither
ตาย
อย่าระเบิด โอ้ no
เออมึงต่อยใครวะ
ต่อเลย
ตุ้ม
นึง
แตกเลยครับ เอ้ย ถ้าชอบหนึ่งกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ